ผม ในฐานะนะครับ ที่ปรึกษาและคณะกรรมการพิจารณาแนวทางการป้องกันนะครับรถอุบัติภัยเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภา ซึ่งมีท่าน พิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นประธานนะครับ จะขอแถลงว่า เราได้มีการประชุมคณะกรรมการไปครับเมื่อไม่กี่วันนี้แล้วก็มีการพูดคุยต่อเรื่อง การเตรียมการ ช่วงเทศกาลสงกรานต์หยุดยาวเนี่ยนะครับคณะกรรมการก็มีการประชุมกันแล้วก็มีข้อสรุปนะครับมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย เกี่ยวกับเรื่องเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึง ส่งถึงสองท่านนะครับ คือท่านแรกเนี่ยก็คือส่งถึงนายกรัฐมนตรี คือเรื่องนี้ เหตุที่ส่งถึงนายกรัฐมนตรีเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยมีวิสัยทัศน์ชัดเจนปีนี้ว่าจะผลักดัน ไทยนะครับให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในภูมิภาคโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเน้นประเพณีสงกรานต์เนี่ยเป็นมีสำคัญเนี่ยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ซึ่งตรงนี้ เราเราติดตามมาเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นว่า อยากให้ท่านนายกเอง ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยสั่งการไปยังหน่วยราชการว่าต้องดูแลด้วยเอาคนต่างชาติมาในเรื่องความปลอดภัยของเขาในช่วงเทศกาลสงกรานต์คือมันเป็นเรื่องบวกในขณะเดียวกันถ้าหากว่ามีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นมันก็กระจายเป็นเรื่องเรื่องลบอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับ นัก ชาวต่างชาติข้ามถนนที่เมืองกาญครับข้ามทางม้าลายและถูกรถชนเสียชีวิต ไอ้ประเด็นเหล่านี้มันจะส่งผลไปไปเยอะนะครับต่อชาวต่างชาติแล้วก็กรณีดังกล่าวเนี่ยผมเรียนว่า จริงๆแล้วเนี่ยชาวต่างชาติมาเสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากครับ หลายหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขามี กลไกใหญ่ของเขาก็คือเอ็ม ของสถานทูตต่างๆสิบห้าสถานทูตมีการรวมกัน แล้วก็เสนอตั้งเป็น Ambassador Friends Embassy Friend of Road Safety สิบห้าประเทศแล้วก็เคยยื่นหนังสือมาถึงรัฐบาลที่แล้วนะครับรัฐบาลสมัยท่านประยุทธ์ว่าให้ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเพราะว่าเขารวบรวมในประเทศอังกฤษก็เสียชีวิตเยอะต่อปีครับต่อปีเพราะฉะนั้นทางคณะกรรมการชุดผมก็ ประมาณเดือนเมษาประมาณเดือน หลังเมษาปลายปลายเดือนเราจะเราจะมีการประชุมแล้วตั้งใจว่าจะเชิญสถานทูตต่างๆสิบห้าสถานทูตซึ่งมีอังกฤษเป็นแกนนำเนี่ยมาพูดคุยเรื่องนี้แต่ระหว่างนี้ช่วงสงกรานต์เนี่ยเรียกร้องไปยังรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งผลักดันเรื่องสงกรานต์ ให้ สั่งการดูแลไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวแต่ว่าต้องคอยดูแลคอยป้องกันเพราะมันเป็นเหตุที่กระทบกระเทือนได้ต่อซอฟต์พาวเวอร์ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็อีกท่านที่เราจะส่งไปก็คือที่ท่านอนุทินชาญวีรกูลเนื่องจากว่าท่านนะครับ เป็นรองนายกที่มีหน้าที่รับผิดชอบสำคัญก็คือ เป็นประธานคณะกรรมการเป็นนปทประธานนปทคือคณะกรรมการนโยบายเรื่องความปลอดภัยทางถนนซึ่ง เป็นผู้กำกับดูแลศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนซึ่งเข้ามาดูแล เวลาเทศกาลหยุดยาวเนี่ยจะใช้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งรับผิดชอบศูนย์นี้ด้วยสองชั้นนะครับก็ มาตรการที่เราเสนอไปเชิงนโยบายในในสิบวันระวังอันตรายเราเรียกว่าเสนอเป็นสิบวันระวังอันตรายเพราะคราวที่แล้วเนี่ยช่วงช่วงปีใหม่พบว่าขยายไปสิบวันเนี่ยน่าจะดูแลได้ดี ครับก็แต่ว่าเราเรียกเป็นสิบวันระวังอันตรายสี่มาตรการที่ว่าก็ประกอบด้วยนะครับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเน้นมาตรการด้านกฎหมายมุ่ง ความควบคุมประพฤติความประพฤติเสี่ยงนะครับพฤติกรรมเสี่ยงทั้งในการไม่สวมหมวกนิรภัยซึ่งเสียชีวิตเยอะมากก็คือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับการขับรถเร็วซึ่งกลายเป็นมัจจุราชตัวใหม่บนบนบนถนนนะครับแล้วการดื่มดื่มดื่มแล้วขับนะครับโดยใช้ขอให้ใช้บทลงโทษสูงสุดกับผู้ฝ่าฝืนนะครับซึ่งตอนตอนนี้ เดี๋ยวจะมีท่าน สุภชัยจะมาชี้แจงเรื่องนี้ ด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับและยานพาหนะในเรื่องรัฐแก้ไขจุดเสี่ยงนะครับแล้วก็ ต้องเอาที่ก่อสร้างเนี่ยหยุดการก่อสร้างช่วงเทศกาลโดยเฉพาะจะพูดถึงว่าพระรามสองเนี่ยคงต้องหยุดคือเป็นหลักการว่ากองวัสดุอะไรพวกนี้ต้องเคลียร์คือ ช่วงเทศกาลเนี่ยห้ามทำงานห้ามห้ามทำก่อสร้างแล้วก็ให้มีเครื่องหมายดีทัวร์เครื่องหมายแจ้งเรื่องสถานที่ก่อสร้างเพราะเสียชีวิตกันเยอะนะครับนอกจากนั้นก็เรื่องคนขับนะครับความปลอดภัยจุดตัดรถไฟเรื่องตรวจรถโดยสารที่ใช้แก๊สเพราะว่า รถบัสสองชั้นที่ว่าเป็นประเด็นอยู่ก็ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย ตลอดจนตรวจสอบความพร้อมของผู้โดยสารคือผู้ผู้ขับผู้ขับรถเนี่ยนะครับขับรถโดยสารเนี่ยแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์ไม่ใช่ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ประสาน ในการประสานงานในประสานกับปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ก็จะตั้งเป็นด่านด่านชุมชนขึ้นนะครับรวมประชาสัมพันธ์ร้านร้านต่างๆทีนี้เรื่องวันหยุดยาวเนี่ยผมตามดูในในปีที่แล้วเนี่ย รัฐบาลมีนโยบายสิบวันจริง แต่ช่วงหลังเนี่ย ไม่มีคนนั่งที่ด่านสามวันหลังเนี่ยเพราะว่าหลักการของเราเดิมเนี่ยเราล็อกเจ็ดวันแล้วมาขยายเป็นสิบ ผู้ที่อยู่ที่ด่านเนี่ยจะล้าครับก็เลยปีนี้ก็เลยเสนอว่า ให้ทำเป็นสองกะเพราะว่าเราจะเอาคนมา ยึดไว้ที่เต็นท์ตรงนี้สิบวันเนี่ยเขาต้องมีภารกิจที่จะไปนู่นไปนี่บ้างก็ก็ต้องขยายลงให้เป็นอาจจะห้าวันไอ้นี่แล้วแล้วแต่แล้วแต่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยแต่ว่าเน้นว่าถ้าขยายสิบวันก็ต้องมีคนอยู่ต้องสิบวันปีที่แล้วเนี่ยขยายสิบวันแต่ เจ็ดวันสามวันหลังเนี่ยไม่มีคนผมตามดูหลายแห่งแล้วนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นหนังสือแล้วก็ยื่นไปที่นายกรัฐมนตรีกับท่านรัฐมนตรีอนุทินแล้วนะครับเพื่อเพื่อให้พิจารณาแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เหมาะต่อไปครับก็ก็จะเสนอ หนังสือส่งไปแล้วนะครับ ผมขออนุญาต
ครับท่านนี้ก่อนครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรัก ผมดร.สุภชัยสมเจริญ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการ ด้านกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมาย เกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนน จะขอเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ทราบว่า ทางคณะอนุกรรมการ ด้านกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย ได้มีการพิจารณาแผนและนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงแนวทางป้องกันจากอุบัติเหตุ การเตรียมความพร้อมด้านการอำนวยความสะดวกและปลอดภัย โดยเชิญผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ศูนย์อำนวยการ ความปลอดภัยทางถนน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรมควบคุมโรค มาให้ข้อมูล ข้อเท็จจริงหรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับ การพิจารณาเรื่องดังกล่าวต่อคณะอนุกรรมการ นอกจากนี้คณะอนุกรรมการยังรับฟังผลการดำเนินการตามแผนและนโยบาย การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาอีกด้วย เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่า จำนวนอุบัติเหตุ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบจุดหกเก้า จำนวนผู้บาดเจ็บ สอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ราย เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้าจุดสามสี่ และจำนวนผู้เสียชีวิต สี่ร้อยสามสิบหก ราย เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบหนึ่งจุดเก้าสอง โดยมีสาเหตุเกิดอุบัติเหตุสูงสุดจากการขับรถเร็ว ตัดหน้ากระชั้นชิด ดื่มแล้วขับ ส่วนประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด นั้นคือรถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถโดยสารสาธารณะ โดยเกิดขึ้นบนถนนหลวง ถนนในหมู่บ้าน ถนนในเมือง นอกจากนี้ยังพบสาเหตุอื่นหรือพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เช่น การแซงรถในที่คับขัน การไม่มีใบอนุญาตขับขี่ รถไม่มีความพร้อม ทัศนวิสัยไม่ดี ใช้โทรศัพท์ในขณะขับขับรถ ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจร คือย้อนศรนะครับ และ ต่างๆเนี่ย ไม่ชำนาญเส้นทางและขับ นะครับ หน้าหวาดเสียวนะฮะ ครับครับ ดังนั้น เพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนน โดยป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงระยะเวลาเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ใกล้จะมาถึงนี้ คณะอนุกรรมการจึงมีข้อเสนอแนะแนวทางการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุ เพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนดังนี้ เมื่อเกิดอุบัติเหตุทุกกรณี เจ้าพนักงานตำรวจจะต้องดำเนินคดีในทุกข้อหา ตามฐานความผิด และต้องตรวจสอบคู่กรณีทั้งสองฝ่าย เกี่ยวกับผู้ขับขี่ และยานพาหนะคันเกิดเหตุ เช่นผู้ขับขี่มีใบอนุญาตขับขี่ถูกต้องหรือไม่ คาดเข็มขัดนิรภัยหรือไม่สำหรับรถยนต์ สวมหมวกนิรภัยหรือไม่สำหรับรถจักรยานยนต์ ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถหรือไม่ เมาสุราหรือเสพสารเสพติดหรือไม่ ส่วนยานพาหนะ มีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าหรือไม่ มีการชำระภาษีประจำปีหรือไม่ ดัดแปลงสภาพรถหรือไม่ อุปกรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ เป็นรถที่ถูกโจรกรรมหรือใช้ในการกระทำความผิดหรือไม่ ถ้าเป็นรถของผู้อื่น แต่ผู้ขับขี่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ จะต้องดำเนินคดีเจ้าของรถด้วย รวมทั้งกรณีผู้ขับขี่เป็นเด็กจะต้องดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกด้วย หากมีการดำเนินการตามแนวดังกล่าว จะเป็นผลให้มีการบังคับใช้กฎหมายได้อย่างครบถ้วน กล่าวคือ ต้องให้ประชาชนรับรู้ว่าหากผู้ใดกระทำความผิดตามที่กล่าวมา ก็จะต้องพิจารณาลงโทษทุกข้อกล่าวหา ทั้งตัวบุคคลผู้ขับขี่และยานพาหนะ ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเก็บข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนทุกกรณี และดำเนินคดีตามแนวดังกล่าว จึงจะเป็นการบังคับใช้กฎหมายที่ครบถ้วนและเสมอภาคและเป็นธรรม ท้ายนี้คณะอนุกรรมการ ขอฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน ขณะนี้ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมีวันหยุดยาวติดต่อกัน ซึ่งมักจะมีอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้น มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากทุกปี คณะอนุกรรมการจึงขอความกรุณาจากประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน ได้โปรดปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ถ้าหากท่านได้ปฏิบัติตามกฎหมายขับขี่ด้วยความระมัดระวัง อุบัติเหตุทางถนนก็จะลดน้อยลง แต่ถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย เจ้าพนักงานตำรวจจะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายต่อท่านอย่างเคร่งครัดและจริงจังตามที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ครับ